วันนี้ทริปสองวันหนึ่งคืนนะครับ ไปบ้านไร่อุทัยนะครับ มาดูกันว่านะครับว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ เพราะมันมีหลายน้ำตกนะ เห็นน้องเขาว่านะครับ น้องน้องตั๊กบ้านไร่นะครับวันนี้มีเพื่อนร่วมทริปนะครับ ไปรับแจ็คที่หนองขยางนะครับ แล้วก็แว้นกันต่อไปถึงบ้านไร่เลยนะครับ อ่ะไปดูกัน สองวันหนึ่งคืนเนาะ น้ำหลายขวดหน่อย กันน็อกแก้วเยติ กระเป๋าอุปกรณ์ของมีค่านะครับ กันฝน เต็นท์ แล้วก็ผ้ายางโยคะนะไว้รองนอนนะครับ ข้างในนี้ก็มีเสื้อผ้านะครับ น้ำมันมีเท่านี้นะครับ ก็ผมตีไว้หกสิบบาทแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเติมที่อุทัยนะครับ รู้แล้วลืมอะไรอะวันนี้ ลืมถุงมือ ตอนนี้ถึงเมืองอุทัยแล้วครับ ประมาณสี่สิบนาทีเองนะ วันนี้แว้นไวมากเลยนะครับ วันนี้จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะครับ ตำนานยังไงเดี๋ยวไปเล่าหน้าร้านนะครับ นี่ครับ วงเวียนโดนัลด์ดักนะครับ งาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลี้ยวไม่ทัน ตลาดเช้าเพิ่งเก็บ ฝั่งนู้นนะครับ วัดโบสถ์นะครับ ยังไม่ได้ไปนะถ่ายให้ดูไกลๆก็พอ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวขายนะครับ โอ้ถ้าไม่ขายนี่ฮาเลยเนี่ย มาตั้งไกลนะครับ อยู่ตรง ไฟแดงวัดโรงโค ประวัติก็คืออย่างนี้นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่พ่อแม่ผมมาจีบกัน เขาก็มากินกันที่นี่นะครับ บ้านผมอยู่ท่าน้ำอ้อยเนาะ มาที่นี่ก็ไม่ไกลมากนะครับ มาจีบกันเสร็จปุ๊บ ระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะยินเสียงตามสาย สมัยก่อนเขาโฆษณาผ่านเสียงตามสายเนาะว่ามี ประกาศสอบไปรษณีย์นะครับ พ่อก็สอบติดสอบติดเสร็จก็ได้แต่งงานนะครับ แต่งงานเสร็จทำไปรษณีย์ไปสักพักหนึ่งก็เจอ แอมเวย์นะครับ พอเขาประสบความสำเร็จใน แอมเวย์นะครับ จึงทำให้ผมโชคดีนะครับ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากจะใช้นะครับ สนุกกับมันในทุกวันได้นะครับ อ่านี่คือความโชคดีแล้วก็ประวัติศาสตร์ของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับไปชิมกัน ไปเดินทางกันต่อนะครับหนองขย่างครับไปหาแจ็คกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายสาธิตกวีนนท์นะครับ คนรุ่นใหม่ใจกล้ารู้ปัญหาพัฒนายั่งยืนว่าเบอร์สองครับเบอร์สอง อะไรแล้วทำงานทำการ นัดเพื่อนกี่โมงเนี่ยฮะ สัตว์เข้าขอบ เข้าขอบไวนิลเลย บายบายดีดีดีอ๋อเอาไปหาเสียงด้วยเล่าดีเล่าดีเอาประสบการณ์เป็นไง รู้สึกเป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหม ถ้าถ้าสมมติว่าคุณได้ตำแหน่งคุณจะทำอะไรให้เพื่อประชาชนครับ ไอ ไอสัตว์ยิ้มอย่างเดียวเขว ยืนยิ้มยืนยิ้มยืนยิ้ม โอ้โคตรเท่เลยว่ะ ขับความเร็วห้าสิบนะครับคุณห้ามเร็วนะครับ มันไปไม่เบาเลยอ่ะ โอ้มันแรงตัวแรงจริงโอ้ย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  พี่แจ็คสงสารรถผมบ้างดิครับ เออหกสิบครับพี่พี่ พี่บิดออกตัวไปนี่รถกูแทบเครื่องไหม้อะ มาเที่ยวก็ไม่เสียงานนะครับต้องมาส่งของลูกค้าก่อนนะครับอ่าถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่ดีงาม เติมน้ำมันก่อนนะครับ ถังแรกหมดแล้วนะ หกสิบบาท เต็มถัง ถึงแล้วต้นมะค่ายักษ์ตรงไหนวะ ซ้ายมือซ้ายมือ อ๋อ อืม มะค่าคือตรงกลาง อ๋อแล้วก็โดนไซรัดอีกทีเงี้ยเหรอ ถึงว่าทำไมมันถึงเหมือนต้นไทร มะค่ามันตายแล้วนี่ ตายแล้วตายแล้ว อืมตายแล้วแห้งหมดแล้วเหลือเหลือแต่ต้นไทร ต้นมะค่ายักษ์ แห่งเมืองกาลุง ต้องหาเสียงนะเราอะ หล่อสัตว์จริง เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคพร้อมยัง ถอดหมวกสิ ไม่เอาเออเดี๋ยวก็ดีไม่หมวกมึงดีจัด คุยกับกูตอนที่ไม่เปิดไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลย มันมันแสดงว่ามันเก็บสนิทใช่ไหม จะถึงบ้านไร่แล้วนะครับ ซ้ายสุพรรณบุรี ถึงบ้านที่เราจะมาพักคืนนี้นะครับ มารับไกด์เราก่อนนะครับ ไกด์ประจำถิ่น ไกด์กูนอนรอแล้ววะ ตักไปไกลปะ ประมาณประมาณ
สิบโลได้มั้ง
อุ้ยเจ็บจ้อยว่ะ ไปกินเตี๋ยวก่อนไป เดินมากินโกโก้นะครับร้านที่เคยกินนะครับยี่สิบบาท ไกด์กูก็ไม่เคยไป
เคยไปเมื่อประมาณตั้งแต่อายุสิบขวบอะ
เออแก่แล้วเนี่ยสี่สิบแล้วนะอายุสี่สิบกว่าแล้วแม่งจำอะไรไม่ได้แล้ว
ยี่สิบห้า มันมีป้ายบอกไม่ใช่เหรอ
ไปเดินทาง พาไปไหนเนี่ย เข้าป่าแล้วนะครับ เฮ้ยยางจะรั่วไหมเนี่ย วิวอย่างสวยครับ แจ็คไอ้ไอ้ตั๊กมาหลอกเรามาฆ่าปะวะ วัดป่าสักทอง เขาเรียกอะไรว่าฝายเหรอแจ็คอย่างเงี้ย ฝายน้ำล้น นั่นแน่รองเท้าแพงไอ้ห่ารองเท้ากูเป็นพันจุ่มน้ำได้ไงอะ โอ้ยโอ้ย อย่าคว่ำนะลูก อันนี้แหละสุดทางหรือเปล่า นั่นไหนบ้านคนน่ะ ทางค่อยๆแคบลงเรื่อยๆครับ จุดหมายปลายทางคือที่ไหนก็ไม่รู้ ตากจำได้เขาบอกว่าที่ต้องเจอบ้านคนแล้วก็จอดที่บ้านคนไม่ใช่เหรอ ไหนบ้านแก วัวมั่วแล้วบ้านหลังสุดท้ายตรงนู้นหรือเปล่า ที่เราเลยมา ไม่รู้อ่ะ โทรหาดิ เป็นไงครับท่านพี่น้องครับหลงครับแจ็ค
พาพี่แจ็คมาตัดอ้อย
เปิดโฟนเปิดโฟนช่วยคุยช่วยฟัง
พี่เก่ง เลี้ยวเลี้ยวซ้ายตรงที่มันเป็นป่าสักอะเหรอ พอเขา
ถึงวัดถึงวัดป่าอูหรือยังไง
มันเป็นวัดป่าสักทองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่วัดป่าอูสามัคคีที่
อ้าวก็ ก็เลยบ้านลุงนะมาแล้วเลี้ยวขวามันเป็นวัดป่าสักทองมันเขียนป้ายว่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดป่าทองกลับมา
อ้าว
เรียบร้อยมาเข้าป่าอ้อยพี่
วัดป่าอูสามัคคีธรรมใช่ไหม
ใช่
ไปครับไปป่าอูก่อนครับไปไปป่าไปหาป่าอูให้เจอก่อนครับ
โอเคโอเค มาผิดวัด
<laughs> ไปวัดก่อนไปเข้าน้ำก่อนไปเดี๋ยว เออ
ไม่ใช่มัน
ไม่ต้องไปหาป่าอูก่อน
มันต้องออกไปทางที่เราเลี้ยว
ไปเข้าที่ป่าอู
มันต้องออกไปทางที่เราเลี้ยวครั้งแรก
ถนนหลัก
เออ
ถนนหลัก
แล้วถนนหลักอะ
ออกมาเจอถนนใหญ่นะครับ เลยแบบเลยไกลมากฮะผิดวัดผิดวัด โอ้เป็นการผจญภัยที่สนุกนะครับคิดถึงสมัยเด็กๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่นะครับ ร่างกายแล้วก็จิตใจ เขียนว่าอะไรนะ หน้าแนวทางไปน้ำตก เล็กเหลือเกินเอาไปไปไป สามัคคีทำ เดินเข้าไม่เหรอที่พี่เขาบอกว่าจอดตรงบ้านไม่เหรอ แล้วแกจะไปไหน โอ้โถถัง ที่บ้านนะครับ ทางเข้าน้ำตก สรุปนะครับมันลุยกันต่อนะครับอ่าสุดท้ายเราก็ต้องตามมันไปนะครับ เดินเท้านะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้นะครับว่าระยะทางมันเท่าไหร่นะครับอะไรวะโคตรใกล้เลยไม่กี่ร้อยเมตรเอง เฮ้ย อ่างมรกตจริง เดี๋ยวต้องถ่ายให้หลบๆขยะก่อนแป๊บเฮ้ยตั๊กเจออะไรนะเจออะไรนะ
บ้อง
เจอบ้องเจอบ้อง เอ้ยสุดยอดว่ะโคตรสมบูรณ์น่ะ ผีเสื้อตัวน้อย
โอ้ยไม่เห็นคน
หายหายหาย
นี่คือ
ตก
น้ำตกป่าอู
มันพาไปหลงมาครับให้มันให้มันพูดไปเถอะโอเคไปเล่นน้ำ กิ้งกือแดงตัวเท่ามือ ที่รักเลยที่รักเร็วที่รัก ไอ้สัตว์หนาว
ว่า โอ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย เย็นใจ เฮ้ยนี่มันต้นอะไรวะ
ไอ้ นี่คือกระปอมเหรอ มันไม่ใช่กิ้งก่าเหรอ อ๋อไอ้ตักไปไหน อ๋อเป็นน้ำแบบนี้ ขึ้นมาต้นน้ำนะครับ น้ำใสมากอะ น้ำมันใส โอ้น้ำแม่งโคตรใสอะ พี่ไกด์ไปไหนต่อครับไปตลาด ซื้อลูกชิ้นเตรียมคืนนี้นะครับปาร์ตี้ลูกชิ้น ชอบว่ะแจ็คแช่น้ำอะเท่จริง มื้อเย็นครับหนึ่งร้อยบาทนิ่งๆ
เอาปลาไปย่างไว้เอาปลาไปเผาดิ
เอาเลย อันนี้คืออะไรนะชื่ออะไรนะ
โอเค
อ๋ออวดโอเค จ้ากินจ้ะ ใช่ ชื่อมันอะไรนะ
มันประกาศ
มันประกาศ
ตกปลาอูอะไรแล้วไม่ไม่อยากดูดูเด็กมันเด็กยูทูบเบอร์เห็นไหมเขาจะต้องทำอะไรมึงจะซูมแทบจะกระแทกหน้าเขาอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> รายงานตัวรายงานตัวให้เราอะ
หนักเลย
หลอกเด็กนี่หว่า Wonder Woman หัวโยกเลย
ถ้าเป็นทหารเที่ยวเที่ยวเขาก็ควรทำทางให้หน่อยก็ดีนะ
โอ้
ไม่รู้มันอะไรแต่อร่อยชิบหายเลย
มันผักกาดเขาเรียกอะ
เออใช่มาผักกาด แต่ที่นี่ถือว่าหัวเล็กมากเลยนะที่เคยไปซื้อแถววัดสิงห์มันหัวใหญ่กว่านี้
แต่แต่ก็ หัวประมาณเนี้ยกำลังดีเพราะว่าปิ้งไม่ต้องรอนาน
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
แต่ไปเคยเจอมันมันหัวใหญ่ประมาณนี้ไง
มันเหมือนว่า พวกมึงมาทำอะไรอ่ะ ดูดิ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับแจ็คข้าวเช้า พอพอมันมีกล้องหน้ามันไม่ลื่นเหมือนเมื่อกี้เลยหน้าตามันไม่จังไรเหมือนเดิม <laughs> เจียมเจียมเจียมดูเป็นคนดีคุณออกสื่อแล้วคุณเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย นักการเมืองนะฮะเราอะ ชื่ออะไรนะขอชื่ออีกที
ออด
ออด
ไม่ใช่น้ำพริกกะปิเหรอ
ออดแอดออดมาออด
ออดอะออดออออดอ
ออด ออดหน้าบ้านอะกดออดหน้าบ้านอะแล้วตกลงนี้ลาบแมวหรือใช่ไง ลาบแมว
รักไก่เว้ย
ลาบไก่ ออดปู เป็นไง
มันไม่เค็มหรอกมึงต้องมึงขยำข้าวให้เป็น
เออ มันก็มันมันหอมหอมนะหอมมันปู
อืมมึง อย่างมึงก็ใส่เยอะไปมัน
ก็มันต้องใส่มันปูด้วยไง
อืมกินข้าวเช้าอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปอีกน้ำตกหนึ่งนะครับก่อนเดินทางนะครับก็มาอุดหนุน นี่เลย ทัพหลวงนะครับ ไปชิมกาแฟกันนะครับ น้องบอกว่าอร่อยมาก
เฮ้ยเอายามัน
เห็นลอยอยู่อะเอ๊ะ
ชาเปลือกกาแฟนะครับ
จากผลเม็ดกาแฟอ่ะ
อืม แจ็คอ่ะชิม อ่ะแจ็คชิม
ร้อนเลยอะลวกปากแน่นอน
เฮ้ยเอาเอารสชาติรีวิวรสชาติหน่อย โหแม่งท่าแม่งตอแหลมากเพื่อนกูเนี่ยเหมาะเหมาะเหมาะ
กูจำเขามากูจำมาจากพี่โอ๊ค
เหมาะเหมาะเหมาะ เอาดิ
กูจำไอ้พวกแก๊งกาแฟมา
เอาดิชิมดิ
มันต้องซูดว่ะเฮียกูไม่กล้าซูดถ้าซูดไม่เป็นแม่งลวกปากไอ้ห่า
เอาดิ เวรกรรมเอ้ยลุ้นตั้งนาน
หอม
หอมเม็ดกาแฟป่ะหอมยังไง
หอมกลิ่นกาแฟเนี่ยหอมเปลือกมัน ถ้าสั่งทำ
แปลกดีแปลกดี แก๊ง automatic นะครับน้ำมันหมดแล้วนะครับเติมมาพร้อมกันนะครับ ส่วนของผมอ่าลดไปแค่หนึ่งขีดใหญ่นะครับ
ถอดรองเท้าผัก
อ๋อนี่คือวังกินนารี ที่นี่คืออะไรลานกลางเต็นท์
เออเป็นที่เล่นน้ำตก
ไม่ใช่มันคืออะไรมันกลางเต็นท์อย่างที่พี่แกบอกกันนะ
ก็กางได้
อ๋อ
เนี่ยก็หาร้าน
อ๋อคือกางได้แล้วก็มีห้องน้ำเหมือนที่เรามาเมื่อกี้นะใช้ได้หรือวะ
ห้องน้ำไม่น่าใช่
ไม่น่าใช้ได้แล้วอืม
ห้องน้ำก็ตามสะดวกเนี่ยอาบน้ำในเนี่ยอาบน้ำใน
อ๋อเอาน้ำลำธารแทน มีน้ำทั้งปีแต่น้อยกว่านี้หน่อยนึงถ้าหน้าแล้งนะ
ถ้าเกิดหน้าแล้งก็ น้ำไม่ได้เยอะอย่าง
เออน่าเอาเด็กมาเล่นนะเนี่ยหมอเนี่ยนั่งสบายๆใช่ไหม
ปิกนิก
ปิกนิกเออ
แหล่งปิกนิก
นี่ไงเขาปิกนิกกันอยู่นั่นไง เปิดเพลงแดนซ์กันอยู่ ถึงแล้วไวจัง อ๋อจุดชมวิวคือหนึ่งกิโล โอ้ทางเดินโคตรคลาสสิก เหมือนไอ้นี่เลยแจ็คมาฆ่ามงโดนล้อมอ่ะใส่ล้อมต้นต้นยางวะหรือต้นอะไรไม่รู้สูงสูง
ไปหากล้วยด่างกันวะ
<laughs> สรุปเข้าป่าหากล้วยด่างไม่ได้มาน้ำตกใช่ไหม
เอากล้วยป่า
เดินนี่ไกลไหมครับกี่ร้อยเมตร เป็นห่วงเพื่อนครับกลัวเพื่อนเป็นลมครับ เห็นเตรียมตัวเป็นลมแล้วอ่ะ
ยัง
ยังยัง
สวยนะ
แต่มันก็มันเหมือนกันนะบางจุดอะ
อ๋อโอเค
ค่อยขึ้นไปค่อยขึ้นไป
ครับขอบคุณครับ เหมือนป่าอเมซอน เออนี่สวยจริงว่ะตั๊ก มันเหมือนแบบเมืองโบราณนะเนาะตรงเนี้ย แจ็คแต่ตั๊กแม่งทิ้งเราอ่ะ แม่งจะทิ้งข้าวโพดคั่วไว้ให้มันเนี่ย
ไปชมวิวสิไม่อยู่ตรงนี้ยุงเยอะ
มันไม่ไปมันบอกเบื่อดูทรงแล้วเนี่ย
เดอะ
แม่งเดินอย่างยี่เลยอะ
ลอง
แจ็คสัตว์พิเศษ ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนมันแยกร่างได้อะ แจ็คแม่งสุดยอดว่ะโคตรเท่เหนื่อยกลับแล้ว ไอ้เวน ก้าวผิดเพียงก้าวเดียวนะครับ <laughs> ตกล่องแน่นอนคุณเหนื่อยหรือเปล่าคุณพูดอย่างเงี้ย
จะล่วงล่อง
นั่นแน่เมื่อกี้ยังบอกเหนื่อยอยู่เลย <laughs> พระเจ้าช่วย ยังสวย ไอ้แจ็คเดินมาอย่าอย่าแสดงอย่าแสดงคุณต้องแสดงอาการความเป็นตัวจริงครับ เหนื่อย
ไปสักสามสี่ปีก็จะไหวไหม
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะค่อยขึ้นไป
มึงจะขึ้นอีกเหรอวะ
ขึ้นดิไปดู top view นิ่งทำไมอันนี้เรียกเข้าวิดีโอ
อ้าว
เดี๋ยวอีกรูปนึง แจ็คก็ไม่ใช่คนธรรมดาจริง เป็นน้ำตกที่สวยมากนะครับ แต่ประเด็นคือ กล้องเก็บยากมาก มันยาว เดินแค่อึดใจเดียวนะครับถึงเลย แค่มันไต่ชั้นหน่อยนะครับ ไต่ชั้นแบบนี้ อย่างเงี้ยครับไต่ชั้นลงไปลงไปลงไป
ขาลงก็ไม่เหนื่อย
แต่เสียว มันเหยียบไม่ค่อยดีบันไดมันมันค่อนข้างเล็กนะครับ ต้องค่อยๆก้าวนะแล้วก็วางลื่นด้วยนะครับ โอ้ยขาลงสบายอยู่แล้ว อ๋อเบอร์สอง เรานี่นักการเมืองตัวแท้ด้วยเราเนี่ย ขาลงนี่ไวจริงๆไงตัวนั้น สาววะสาว อิ่มยังแจ็ค อิ่มยัง โอ้ยโอ้ย หูวิ่งเหรอ กลับทางเก่าเถอะ
เดี๋ยวพาแวะกินเตี๋ยวก่อน
โอเค จริงๆนะจะจะมาถ่ายรูปเสียดายนะ ถ้าคุณถ้าคุณไม่ไปยอดนี่เสียดายนะครับ ไม่ไหวแล้ว เสียดายมากสวยมากเมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนสามคันลืมกดถ่ายครับเอาคันเดียวไปก่อน อ่ากลับบ้านกัน วันนี้นะครับสิ่งที่โคตรโชคดีคือ อากาศดีมากนะครับไม่เจอแดดเลยนะครับ นี่คือ เวลานี่คือเวลาเที่ยงนะครับ โคตรเย็นนะอากาศอ่ะโอ้โหยังอยู่อยากให้อยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะ กลับบ้านเมียคนไหนครับเนี่ย ไม่บอก <laughs> ว่าว่าที่อะไรนะอบตไหมตัก ท่านอบตเดินทางปลอดภัยนะครับ อ่าปีหน้าสมั้งกูว่าจะมาใหม่อ่ะ <laughs> บ๊ายบายแมวหน่อย กี่ปีนะ
บ๊ายบายแปดปี
โอ้โหคุณลุงคุณลุง
คุณยาย
คุณยายโอเค
หนูเป็นตัวเมียค่ะ
กลับบ้านกันครับ อีกประมาณร้อยโล เอาสองโลแล้วกัน
เอาไปต้มทำอะไรเนี่ย
อ๋อเอาไปนึ่งเหรอครับนึ่งกิน ขอบคุณครับ จ้า แปดสิบบาทนะครับเต็มถังอีกแล้วยังอีกยาวไกลนะครับ ว่าคราวที่แล้ว จี พี เอส มันพาไปอีกทางนึงนะครับ สะพานตรงนี้ขาดนี่เอง นครสวรรค์สิบหกโล หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับหาความสุขให้ได้ในกรอบ ที่จำกัด ของชีวิตเรานะครับ สวัสดีครับ